เริ่มเลยตรงกลางเลย
มาเริ่มเลยเริ่มเลย
แจ้ไม่มา
ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
เฮ้ย แจ้ไม่มา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโต้วาเทย
ไม่
อันนี้แบบใหม่
เจ้ยังไม่มา
เขาไม่มาเธอไม่มีพี่น้องแล้ว
อ๋อ ให้เดินเข้ารายการมาเลยคือเจ้
อ๋อ
อุ้ยเลื่อนเนาะ
อย่าไปยึดติดมาก
อยากทำอะไรก็ทำมันครับ
รายการไม่ค่อยมี pattern อยากทำอะไรก็ทำ
อ๋อก็เดี๋ยวเขาค่อยมา
อยากให้มาได้
เพราะว่าสัปดาห์นี้เขาอยู่กับเราอีกสัปดาห์หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาสบิวโบแต่ว่าตอนนี้โบยังไม่มา
บิว
บิวบิวยังไม่มาอ้าวบิวค่ะ
เย้
หนูชื่อบิวมากับโบแล้วก็มากับบาสลิขสิทธิ์เข้าแล้วตอนนี้
กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ก่อนอื่นเลยนะคะเขาอยู่กับเราอีกสัปดาห์หนึ่ง
ใช่
สัปดาห์นี้เราอยากจะพูดเรื่องอะไร
พี่น้อง
เลย
อันนี้เรื่องนี้สำคัญจริงเพราะว่าเป็นเรื่องถนัดเลยเพราะเราเกิดมาเรามีสามคนไงเรามีพี่น้องไง
นี่นิวเรื่องผีหนองหรือว่าอะไร
หนอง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 
สาร
โอเคอ่ะวันนี้นะเรามาใน topic มีพี่น้องหรือลูกคนเดียวเอางี้เอาแบบว่าถ้าย้อนกลับไปได้เลยนะย้อนกลับไปได้แบบถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยอยากมีพี่น้องหรืออยากลูกคนเดียว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็อยากมีพี่น้อง
พันเปอร์เซ็นต์ยังไงก็อยากมีพี่น้อง
ล้านเปอร์เซ็นต์อยากมีพี่น้อง
สามคนนี้ยังไงก็เอาพี่น้องเลยเหรอ
หกล้านเปอร์เซ็นต์ลูกคนเดียว
เธอมึงอ่ะมึงอ่ะ
อยากมีพี่น้อง
อ่ะ
อยากลองเป็นลูกคนเดียวอ่ะ
อ๋อหรอมึงมีพี่น้อง
มีพี่น้อง
มีพี่น้อง
แต่ฉันอยากลองเป็นลูกคนเดียวมันน่าจะเวอร์
อ่ะไป
ลูกคนเดียวสวยๆทั้งนั้น
เอออ่ะมึงไงเป้ย
อ่ะลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวเพราะว่าอะไร
หายแล้วอยู่ด้วยกัน
เป็นลูกคนเดียวอยู่
เอาเป็นลูกคนเดียวอยู่
เป็นลูกคนเดียวเป็นลูกคนเดียว
ประสบการณ์เขาเลยไงเขาเป็นลูกคนเดียว
เฮ้ยเถียงไม่ทันเขานะเว้ย
โอเค
ตามประสบการณ์เลย
งั้นวันนี้นะ topic ของเราลูกคนเดียวหรือว่ามีพี่น้องอันไหนมันแบบว่ามันจึ้งกว่ากูว่าวันนี้น่าจะสนุกเพราะว่าลูกคนเดียวนี่มันก็มันเศร้าอะเนาะมันเศร้าป่ะ
สำหรับเราเศร้านะ
ถ้ามีลูกคนเดียวสำหรับเราเศร้า
ดูหน้ากูดิดูหน้ากูดิ
เศร้าเลย
อ่ะไปค่ะไปเจอกันค่ะโต้วาเทยค่ะ ก่อนที่จะไปโต้กันนะคะขอฟังประสบการณ์ของทั้งสองบ้านก่อนบ้านนี้เป็นลูกคนเดียวแล้วก็บ้านนี้นะคะเอ่อมีพี่น้อง
พี่น้อง
อ่ะโอเคเอาฝั่งนี้ก่อนประสบการณ์ของบ้านเราก่อนว่าการมีพี่น้องมันดีไง
คือการมีพี่น้องหลายคนเนี่ยมันทำให้พวกเราเนี่ย
มีความสุข
มีความสุขไม่เหงาเอาจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้มีเพื่อนเยอะนะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ
เพื่อนไม่ครบ
ไม่เออไม่ใช่เหมือนกัน
ไม่ต้องบอกว่าทุกวันนี้เราไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนเลย
ใช่
มันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องไปไหนก็แบบเอ้ยไม่สนุกว่ะมีทั้งเพื่อนมีทั้งพี่ทั้งน้อง
ใช่
เครียดอะไรก็ปรึกษากันได้ใช่
แล้วเราก็จะมีสังคมที่เป็นสังคมของพี่อีกทีนึงของน้องอีกทีนึงด้วย
พอมาเจอกันมันก็สนุกเข้าไปอีก
เออประสบการณ์ก็ คือมันสนุกกว่า
ใช่มันสนุกกว่าแล้วก็ไม่เหงา
บางเรื่องที่แบบว่าบางเรื่องเราคุยกับใครไม่ได้แต่เราคุยกับพี่น้องได้
ใช่
มีคนช่วยคิดเหมือนบางบางเรื่องเราคุยกับพ่อแม่ไม่ได้ไงเออเราต้องคุยกับน้องอะไรเงี้ยมีอะไรระบายกับน้องเย่ตาเขียวนะเมื่อวานเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โดนฉันระบายเข้าไป
นั่นไงระบายกับน้อง
ไม่ใช่
เย่ตาเขียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ก็คือ
โอเคอันนี้คือประสบการณ์เนาะของการที่มีพี่น้องดีกว่ามีคนที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจกว่าเนาะนู่นนี่นั่นอ่ะประสบการณ์การเป็นลูกคนเดียวมั่งเป็นไงมั่ง
ประสบการณ์ของดิฉันที่ฉันคิดว่าเราไม่ต้องแชร์อะไรกับใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักสิ่งของอะไรที่พ่อแม่ซื้อให้เราไม่ต้องแชร์กับใครเราเล่นคนเดียวเราอยากได้อะไรเราก็บอกเขาอะไรเงี้ย
แล้วเราจะร้องเพลงให้ใครฟัง
ร้องคนเดียวให้ตัวเองฟัง
เช่นเช่น
ร้องในโอ่ง
อ่ะร้องไงร้องไงร้องไงในโอ่ง
โอ่ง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 แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกคนเดียวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกคนเดียว กูอยากถามมึงแค่นี้อยากถามผู้ดำเนินรายการนะว่าการร้องเพลงในโอ่งเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับลูกคนเดียวไม่ทราบ
เวลาอย่างเงี้ยเขายังมีคนมาคอยฟัง
คอยฟังว่าเสียงเพราะไม่พอ
ใช่ใช่มันก็เลยต้องร้องในโอ่งไงโอ่งคือเพื่อนเรา
เอออ่ะมีประสบการณ์ลูกคนเดียวเป็นไงมั่ง
จริงๆอะมีพี่น้องแต่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
เออ
แต่ความจริงอะเป็นลูกคนเดียวรู้สึกว่าโตมามีความสุขดีที่เหตุผลเดียวกับพี่นิวคือเราไม่ต้องแชร์อะไรกับใคร
ขาด
เก็บมันไว้
ไม่ได้รู้สึกขาดเกินด้วยเพราะว่ามีเพื่อนในจินตนาการ
มีใครมั่งที่เป็นเพื่อน
ก็มีกุ๊กกิ๊กบุ๋มบิ๋ม
กุ๊กกิ๊กเป็นผู้หญิงผู้ชาย
กุ๊กกิ๊กเป็นผู้หญิง
บุ๋มบิ๋ม
ผู้ชาย
แล้วก็
ตอด
ตอดเป็น
ผัวผัว ตั้งแต่เด็กเลย
คุณโมคะประสบการณ์ลูกคนเดียว
คือฉันน่ะเป็นมีพี่น้องแต่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากลองเป็นลูกคนเดียวเพราะว่ามีเพื่อนที่เป็นลูกคนเดียวแล้วแบบชีได้อะไรหลายๆอย่างที่มันแบบว่าเต็มที่อ่ะพ่อแม่แบบปึ้งปึ้งปึ้งอะไรได้เอาแบบเป็นลูกคนหนูเอาแต่ใจอยากได้ได้หมด
นิสัยเสียไปเลยนิสัยเสียไปเลย
นิสัยใช่นิสัยเสียไปเลยนึกออกปะไม่ต้องมีเพื่อนอีดอกมีพ่อมีแม่อะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจแล้วน่าสนใจ ราวแรกของเรานะคะข้อดีก่อนดีกว่าข้อดีของการที่มีพี่น้องแล้วก็เป็นลูกคนเดียวนะคะเป็นยังไงไปค่ะราวแรก
อ่าสำหรับพี่น้องตื่นมาก็เจอกันแล้ว
ใช่
เดินออกมาหน้าบ้านก็เจอกันแล้วถ้าเราอยู่ในบ้านเดียวกันนะอ่าสามารถมีอะไรก็ปรึกษากันได้โทรหากันได้ไปกินข้าวก็ไม่ต้องไปกินคนเดียวก็ได้
แล้วเขามีผลวิจัยด้วยนะถ้าเราชราภาพไปเรามีพี่น้องอะสุขภาพจิตดีกว่าลูกคนเดียว
ใช่ผลวิจัยจากอะไร
จากองค์กรอนามัยโลก
ดับเบิลยู เอช โอ
อันนี้แอบอิง
โอ้ยอันนี้จริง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 อันนี้
เตรียมขึ้นศาลโลกแน่การมีพี่น้องอะฝึกความอดทนนิดนึง
เช่นเช่นเช่น
เวลาเราโตมาปุ๊บเราได้อยู่สังคมเลยในครอบครัวเข้าใจป่ะคือเราไม่ได้อยู่เป็นลูกคนเดียวคือเราได้แบบเรียนรู้สังคมเลยว่าอ๋อการแบ่งปันเป็นแบบนี้นะการให้อภัยเป็นแบบนี้นะการแบบใช่มันคือการได้ใช้ชีวิตเลยในสังคมครอบครัวนี่แหละเพราะมันมีคนหลายคนที่เราต้องแบบใช้ชีวิตร่วมด้วย
ต่อให้บางทีเราเป็นพี่น้องที่ไม่ถูกกันอะแต่เราจะได้ challenge ตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นเลยแบบเหมือนเตรียมพร้อมก่อนเข้าโรงเรียนก่อนเข้าสังคมอะ
ใช่
ใช่
แล้วถ้าเกิดเราตีกันอะ
ก็ถ้าเราตีกันเราก็จะได้เรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านั้นว่าเฮ้ยมันเกิดแบบนี้ว่ะแล้วเราก็จะได้เรียนรู้การให้อภัยการปรงด้วย
มึงเคยให้อภัยกูปะ
กูก็ให้อภัยมึงมาตลอด
นั่นไงเริ่มละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะการมีพี่น้องอ่ะดีมากๆเลยคือเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ ชีวิตจากพี่
ๆ อย่างสมมติเจบาเขาสอนอะไรเธอมั่ง
เอาเอาคนนี้นะเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาเหมือนแบบมีคนแบบนำร่องมาให้เราก่อน บางเรื่อง
พี่มีเมียน้อยไหมพี่มีเมียน้อยไหม
พูดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่บุ๊กดู
อ่ะน้องสาวการมีน้องสาวเป็นไง
การมีน้องสาวเนี่ยเหมือนมีเพื่อนแชร์กันของอะไรเงี้ยเวลาสมมติโบซื้อของมาได้แชร์กัน
ใช่เราอะมีน้องสาวสองคนเราแชร์อะไรกับเขามั่ง
เราแชร์อะไรเหรอไม่ได้แชร์อะไรนะไม่ได้แชร์อะไรนะ มีน้องสาวสองคนคือประสบการณ์ที่ดีคือเราเราไม่มีแฟนใช่ป่ะเราก็ได้รู้ว่าอ๋อผู้หญิงมันเป็นแบบนี้มันมีนิสัยแบบนี้อ่าทำแบบนี้
ดีนะกูมีน้องสาวมาเลยกูเป็นกระเทยไปเลยอ่ะกูเป็นกระเทยไปเลยอ่ะ
เรียนรู้จากน้องสาว
กูเรียนรู้การใช้ชีวิตเขาเหมือนกันกูมีน้องสาวอยู่ประมาณสามคนกูเล่นกับมันกูเป็นกระเทยไปเลยกูเป็นกระเทยไปเลย
ของเราเราได้จากน้องมา
เป็นกระเทยเหรอ
ผมปลอมตัวพี่
มาฟังข้อดีของฝั่งลูกคนเดียวมั่งของเขามีเยอะมากเลยนะของมึงนี่จะเป็นยังไงเนี่ยไป
ดิฉันมองในเรื่องของการเลี้ยงลูกคนหนึ่งในปัจจุบันซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะสูงมากการที่เราเป็นลูกคนเดียวเนี่ยคือพ่อแม่ก็สามารถสเปนให้เราได้ในสิ่งที่ดีที่สุดที่ไม่อย่างที่เขาบอกถูกเลยเพราะเขาต้องแชร์กันในหลาย ๆ เรื่องเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมากกับการที่เราจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้มีคุณภาพการที่เราเป็นลูกคนเดียวเนี่ยเราก็ได้รับส่วนนั้นเต็มๆ
แค่รับส่วนเต็มๆแต่ว่าพวกแบบว่าการที่เราต้องแบบแชร์เรื่องประสบการณ์การอยู่สังคมอะคุณยังไง
เอาจริงที่บ้านเราอะ
สังคม
คุยได้คุยได้ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนเรื่องการเรียนเรื่องทั่วไปสามารถคุยกับพ่อแม่ได้
อะคุยคุยเรื่องย้อมงอกกับแม่ไหม
กูถอนงอกให้แม่ค่ะ
ไม่เราอะมีผมงอกเราคุยกับแม่ไหม
แม่ก็ยอมให้กูแม่ก็ยอมให้กู สลับกันตอนเนี้ย
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือลูกคนเดียวอ่ะมันคุยได้หมดแล้วก็เรื่องมรดกมันเกิดขึ้นนะคะพี่น้องอีดอกฆ่ากันตายเพราะว่าอยากได้มรดก
อยู่ที่นิสัย
เราไม่รู้ว่าแบบพบหน้าหรือว่าตอนนี้มรดกถ้าสมมติเรามีพ่อแม่พี่น้องเงี้ยห่านนะคะห่านร่วมมากถ้าสมมติเราคนเดียวคูณลบน้อย
แต่ว่าถ้าลูกคนเดียวเนี่ยคือเขาบอกว่ามันจะมั่นใจมากเพราะว่าโดน spoil นี่เราว่าไง
เราไม่ได้โดน spoil เว้ยแต่เราเป้ยรู้สึกว่าเรามีทุกอย่างเราคุยกับพ่อกับแม่ได้จนเราไม่เหลือต้องไปคุยกับพี่น้องไง
แต่ถ้าแม่สร้างบ้านให้เราอยู่ที่คนเดียวตรงที่คนเดียวเลยอะเราคุยกับใคร
ก็คุยกับเพื่อนในจินตนาการได้
เรานี่มีเพื่อนจินตนาการด้วยไหม
มีค่ะ
ชื่อ
กุสุมา
แล้วเวลาชวนเขาไปกินข้าวเย็นด้วยป่ะ
มาก็มาก็ลำเดินลำทั้งวันจนแม่กลัวค่ะบางที ตอนหลังแม่ไม่ค่อยคุยด้วย
อ่ะแล้วลูกคนเดียวคือเขาบอกว่ามันไม่โดนเปรียบเทียบหรืออะไรเงี้ย
มันไม่โดนเปรียบเทียบเลยก็คือเขาก็โฟกัสแต่เราไงเขาก็จะมุ่งแต่เราอันนี้เห็นด้วยกับพี่นิวนะตรงที่ว่าไม่ต้องแชร์อะไรกับใครเพราะเขาก็สามารถเต็มที่กับเราได้เรื่องค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยน้องไม่ต้องไปใส่เสื้อเก่าของพี่เราได้ใส่เสื้อใหม่หมดก็ให้คนอื่นเขาต่อถูกปะ
ตอนหนึ่งแม่ซื้อเสื้อตัวเท่านี้ให้เลย
เผื่อโต
เผื่อโตเผื่อโต
ปสี่ปุ๊บใส่พอดีเสื้อเก่าแล้ว
เออกูใส่เป็นเดทเลยแหละกูใส่เป็นเดทเลยแหละ
แล้วก็มีวิจัยด้วยบอกว่าลูกคนเดียวมีความสุขที่สุด
ใช่อันนี้จากการวิจัยจากกรมอนามัยตำบลเลยนะกรมอนามัยตำบลเลยนะ เพราะอนามัยโลกใช่ไหม
เหี้ยไปเรื่อยอะ
อ่ะอันนี้คือข้อดีของทั้งสองฝั่งข้อเสียของฝั่งลูกคนเดียวบ้างอยากรู้เหมือนกันไปค่ะเราสอง
ก็นั่นแหละจากที่ดูองค์รวมเนาะก็จะเห็นข้อเสียอยู่ในตัวพวกเขาว่าแบบ
ก็จะเป็นแบบนั้น
ก็จะแบบ
หล่อหลอมขึ้นมาให้เป็นแบบนี้
ใช่ไม่หมายถึงว่าเพราะว่าลูกคนเดียวเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตในสังคม
เขาพูดอยู่กับว่าใช้คนเดียวกูใช้คนเดียวกูไม่ต้องให้ใครนี่คือการแบ่งปันเห็นโดยได้ชัด
แต่ที่เรารู้สึกว่าเราถูกปลูกฝังมาเนี่ยเราให้มีการแชร์ลิงกันอ่ะสมมติว่าพ่อแม่เสียไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีการมาแย่งมรดกอะไรกันอย่างเงี้ยก็ก็แชร์กันเพราะว่าพวกเราก็
พูดเองนะ
แม่มีมรดกเท่าไหร่
เยอะอยู่
ก็หมายถึงว่าพวกเราเนี่ยก็สามารถทำงงทำงานกันเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้อ่ะอ่ะเอางี้เฮียเหมือนเป็นลูกคนเดียวเพราะว่าเฮียไม่ได้เล่นกับน้องๆแล้วเฮียเพิ่งมาเล่นกับน้องๆตอนโตเฮียรู้สึกยังไงความแตกต่าง
โคตรสนุกโคตรมัน
เลย
ตอนอยู่คนเดียวสนุกมาก
ไม่ใช่สิโว้ย
พอโตมาแล้วมาเล่นอย่างเงี้ยมันสนุก
แล้วเวลาเขามั่นมั่นเขาเวลาเขาเดินเขามั่นยังไง
เขามั่นคือเขาเดินมั่นเลย
อ่ะเขาจะเป็นยังไงสมมติถ้าเป็นมีพี่น้องจะเดินยังไง
ปีพี่น้องแบบวิเธอดูดิเขาอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นลูกคนเดียวปุ๊บจะเดิน
ตาบตาบป้าก๋วยเตี๋ยว
ป้า
เนี่ย มันเกินไม่มีใครห้ามปรามอ่ะไหนคนที่ลูกคนเดียวเดิน
สนุกกันฝั่งมึงแล้วก็โยนแบบนี้ ไม่จริงจริงฉันเป็นคนเก่งมากเลยนะแบบเวลาออกไปสังคมอะไรอย่างเงี้ย
เดินเดินจริงๆเดินแบบจริงๆเลยที่เป็นลูกคนเดียว
เอาจริงๆนะประสบการณ์ตรงนะบิวอะเคยเคยมีเพื่อนที่เป็นลูกคนเดียวมาปรึกษาเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาอะเหงามากแล้วเขาอะต้องออกไปข้างนอกตลอดเพื่อหาอะไรทำเพราะว่าเขาอะไม่มีใครคุยด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งลูกคนเดียวเนี่ยเขาจะถูกตั้งความหวังไว้สูงเพราะลูกมีคนเดียวไงถูกป่ะถูกต้องว่าแบบอย่างที่บอกว่ารักเป็นพิเศษแล้วก็หวังเป็นพิเศษ
ซึ่งถ้าลูกคนเดียวเนี่ยถ้าไปในสนามเด็กเล่นสมมติว่าเล่นหมากระดกเนี่ยกระดกยังไงถ้าลูกคนเดียว
เอาแล้วฝั่งนั้นเตรียมเลยนะฮะ
อ่ะกระดกยังไงถ้าลูกคนเดียวเล่น
อ่ะถ้าสองคน
อ่ะถ้าสองคน
พี่น้องพี่น้อง
เล่นหมากระดก
ลง
ดึงดึงดึงปุ๊บลูกคนเดียวไป
ลูกคนเดียวอ่ะ
ลูกคนเดียวลูกคนเดียวไป
เป้ยเป้ย
อ่ะลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวเล่นหมากระดกเล่นไง
ปึ๊บปังปึ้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 ง
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
กระดกเลยกระดกเลย
อ่ะนี่เป็นข้อเสียของฝั่งนู้นนะอ่ะฟังข้อเสียของฝั่งมีพี่น้องหน่อยเธอว่าไง
พ่อแม่ชอบเปรียบเทียบ
เออ
ทำไมแบบไม่ดูแลตัวเองเหมือนพี่เลยหน้าเป็นสิวเป็นฝู พ่อแม่ก็ขาวไปลูกกระดำกระด่างอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเรียนเฮี้ยมากมึงแต่งตัวไปเรียนตั้งแต่งเฮี้ยผลการเรียนก็เฮี้ยอีก
ก็คือครอบครัวอีโมจริงๆนะอันเนี้ย คือเรื่องจริงนะแต่งตัวเฮี้ยเลยเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยพ่อด่าประจำจะไม่เป็นแล้วมั้งนักเรียนจะเป็นแต่ เนี้ย
คือข้อเสียของมีพี่น้องจะโดนเปรียบเทียบ เมื่อกี้เขาบอกว่าฝั่งเราเนี่ยมันจะมีพวกเรื่องแบบว่ามันมั่นใจมากเกินไปเราว่าไง
คือจริงๆแล้วมันคือถูกต้องเลยเพราะว่าเราเนี่ยถูกเลี้ยงเลี้ยงดูมาโดยพ่อแม่ที่เขาเติมเต็มในทุกมิติเลยเราก็เลยมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมาก
อ่ะสมมติถ้าสั่งส้มตำแบบมีพี่มีน้องก็จะสั่งส้มตำปูปลาร้าปกติ
มึงชอบดูละครมากมั้งมึงชอบดูละครมากมั้ง
ทำไมอ่ะไอสัตว์สั่งคนเดียวแล้วยังไง
ไม่ใช่ถ้าสั่งส้มตำแบบลูกคนเดียวมันจะสั่งไงมึงสั่ง
ป้าคะ ร้านหนึ่งไม่ปูไม่เผ็ดพริกสามเม็ด
ไม่เผ็ดอืมพริกสามเม็ด
แล้วเขาบอกว่ามันมีความคาดหวังเยอะของคุณน่ะแม่บอกว่าเอ้ยส่งให้เรียนหมอทำไมไม่เป็นหมอไม่เป็นทำไม
อันอันนี้ไม่จริงนะเพราะว่าด้วยพื้นฐานครอบครัวดิฉันอะพ่อแม่ไม่เคย fix เรื่องการเรียนเลยหรือว่ากิจกรรมอะไรที่อยากจะทำอะคุณพ่อคุณแม่ support เต็มที่เรื่องเรียนกูได้ ศูนย์จุดหกเจ็ด ศูนย์จุดหกเจ็ด นะตอนกูเรียนอะ แม่กูชมเก่ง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  ซ้ำอนุบาลสามสี่รอบ
เออไม่แต่ถ้าเขากดดันเราอะเราทำไง
กรีดดิ
เราก็กรีดเลย
เรากรีดได้
แกล้งบ้านะคะ
อีโมกรีดได้ไงตอนนั้นอะ
แม่หนูจะเป็นกระเทยหนูจะเป็นกระเทย นี่เลย
ฝั่งนู้นนะเขาอาจจะโชคดีที่เขามี role model หรือต้นแบบที่ดีให้เลียนแบบแต่อย่างบางครอบครัวที่เขามีพี่หรือน้องที่มันไม่ได้แบบ
ดี
เออดีเป็นคนแบบติดยาติดอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็คือทำให้เป็นปัญหาของสังคมมากกว่าเดิมอีก
ถ้าเป็นแบบหลายคนเนี่ยจะรักลูกเท่ากันไหมของเรายังรักคนเดียวใช่ไหม
เด็กดีเขาก็ต้องได้ความรักมากกว่า
ถ้าเป็นพี่น้องพ่อแม่รักลูกเท่ากันไหม
เท่านะเท่านะ
กูสนุกจริงเลยอยู่นะ
ไม่เท่าสิโว้ยอีดอก
เท่า
เท่าเท่าไอ้เท่ามันเท่าอยู่แล้วแหละแต่เด็กอ่ะเขาจะรู้สึกเองว่าเนี่ยคือความไม่เท่ากันอันนี้แหละคือข้อเสียของความมีพี่น้อง
ใช่
แชร์เนาะแชร์เนาะสมมุติว่าถ้าแม่กอดคนนี้อยู่แล้วเรา
เอาละเริ่มคิดละ
แม่กอดลูกไม่ยิ้มเลย
กล้องสองมาไม่เคยกอดกูเลย
เออ
ทำไมแม่รังเกียจหนูอ่ะ
เออ
หนูก็เป็นกระเทยทำไมแม่ไม่กอดหนูบ้าง
ลูกก็บอกว่า
หนูไม่ได้เป็นกระเทยไม่เชื่อมาดูไม่จินี่ หนูไม่ได้เป็นกระเทยเว้ย
แซงนี่
กูเพลินอยู่
โต้ไฟแลบกันดีกว่ามาพร้อมไหม
พร้อม
ไปค่ะลูกคนเดียวหรือว่ามีพี่น้องไป
เธอที่เธอบอกว่าพี่ลูกคนเดียวโดนกดดันฉันจะบอกนะพี่คนโตอ่ะมีพี่น้องอ่ะ
กดดัน
กดดันไอ้เฮียลูกคนโตเป็นยังไงโดนกดดันไหม
สบาย
แต่เนี่ยรู้สึกว่า
เพราะว่ามีน้องสาวทำให้ทุกอย่าง
โดนกดดันโดนกดดัน
แล้วมันเกิดการแข่งขันกันในบ้านมันทำให้แบบว่าพัฒนากันไปเรื่อยๆ
แล้วก็เด็กๆพวกเธอแย่งขนมกันค่ะฉันรู้ค่ะ
นั่นมันคือเด็กไง
แต่มันคือการได้เรียนรู้สังคมซึ่งกันและกัน
แม่ซื้อมาให้ห่อเดียวกินกันสามคนมาจะอิ่มหรอ
อร่อยเนาะ
มันจะได้ลิ้มรส
ความอร่อย
มันคือความอร่อยกินคนเดียวมันจืดชืด
แต่ว่า
ใช่ถ้าลูกคนเดียวพ่อแม่ตายก็เคว้ง
อะไรยังไงยังไงคะ
พ่อแม่ตายไปอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวจบแล้วในโลกใบนี้
จบแล้ว
ผัวก็มี
แล้วถ้าผัวซ้อมอ่ะ
ชอบชอบชอบ สวยผัวหึงสวยชอบเลย
อ่ะถ้าเกิดสมมติบ้านนี้บ้านนี้ลูกคนเดียวแล้วแบบว่า
เย็นนี้สมมติเก่งนะไอ้สัสเย็นนี้สมมติเก่งนะไอ้สัส
สมมติว่าเขาเป็นลูกคนเดียวใช่ป่ะอยู่คนเดียวอะแล้วเราคือยังไงอะเราดูแลพ่อแม่ยังไง
เอาดูได้สิเราจะดูแล
แล้วถ้าเราไม่อยู่อ่ะเราไปทำงานต่างประเทศใครดูพ่อแม่
เอาบาบาแคร์
น่าเห็นป่ะยอมรับมาแล้ว
ฟังนะพ่อแม่เนี่ยเขาไม่ได้หวังว่าเราจะไปดูแลเขาเขาดูแลตัวเองได้เขามีทรัพย์สิน
แต่ถ้าเขาเดินไม่ได้อะเขาเขาเดินไม่ได้แล้วเขาเดินแก่ๆเขาเดินมาสมมติจะไปเอาน้ำจะไปเอาน้ำ
ฟังนะเดี๋ยวกูซื้อบัตรโจหลุยให้มึงดูทั้งปีเลยอ่ะอีดอกให้มึงดูทั้งปีเลยอ่ะอีดอก
ไม่ต้องบอกว่า
อยากลำอยากร้องนะอีดอก
ไม่
แล้วพ่อแม่แบบแก่เท่าเก้าสิบเราจะไปกินน้ำจะแบบจะเดินขึ้นบันได
ไม่ไม่ไม่หรอพ่อกับแม่มีแต่จะแก่เท่าจะเลี้ยงเจ้าจนตายนั้นอย่าหมายให้วิชาเลี้ยงจนไปจนตายลูกสบายพ่อแม่ร้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ได้เกี่ยวกับการที่มึงดูแลแม่เลย
แต่ฝนอยากฟังไงสิ่งที่ฝนอยากฟัง
อันนี้อยากรู้ว่าอ่ะแล้วคือยังไงแล้วมึงอันนี้มีพี่น้อง
จ้างพยาบาลไง
ถ้าพยาบาลแบบเอาตีนล้างตูดให้แม่เรา
เอากลับมาก็ตบพยาบาลดิ
แต่ก่อนจะกลับมาเนี่ยเขาโดนเอาตีนเขี่ยตูดไปแล้ว
การมีลูกหลายคนเนี่ยสามารถหารค่ารักษาพยาบาลแม่พ่อแม่ได้
เห็นไหมสุดท้ายมึงก็ไม่ได้เลี้ยงเองมึงก็จ้างพยาบาลเหมือนโก้เหมือนโก้เหมือนโก้
จ้างได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายนะมันเบา
มึงก็ไม่ล้างตูดแม่อี
ต้องออกไปทำงานต้องออกไปทำงาน
ไม่แล้วคืออย่างนี้ได้ไหมคืออันนี้เขาบอกว่าหารค่า
ค่าพยาบาล
แต่ลูกคนเดียวค่ะจ้างพยาบาลมาแล้วติดพยาบาลสามเดือนปุ๊บลบบิดลบบิดพยาบาลไม่จ่ายเลยสักบาท
อยู่ที่คน
ติดคนเดียวแต่ถ้าเธอติดคุกสามคนไปหมดเลย
ก็ดีอยู่ในคุกก็มีความสุขเล่น
ก็ยังมีเพื่อน
ยังมีเพื่อน
ที่เข้าคุกนี่อยู่คนเดียวนะ
อยู่คนเดียวทำอะไรนั่งอยู่นั่งสมาธิ
ชอบเล่นมากเลยอ่ะชอบเล่นมากเลยอ่ะ
สนุกไง
ชอบเล่นชอบเล่นชอบเล่น
ใช่ชีวิตชอบเล่นสนุก
กูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่น
ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอย่างพวกเราอะเล่นอะเล่นเป็นบทละครใช่ป่ะเล่นตุ๊กตาตอนเด็กอย่างเงี้ยอะเรายังชวนพี่ชวนน้องมาเล่นได้แล้วเราอะเล่นอะไรเล่นขายของอะไรมั่งที่ตอนเด็ก
เพื่อนข้างบ้านก็มี
ไม่มีเพื่อนข้างบ้าน
มี
ไม่มีถ้าไม่มีอยู่คนเดียว
ก็เล่น crossword ไง
มึงเล่นยังไงเล่น crossword คนเดียว
crossword น้ำเต้าปูปลาบล็อกเด้งเล่นคนเดียวหมดแปดขากูปุ๊บ
มันจะเป็นบ้าเอาได้นะ
อ่ะแล้วเวลาเล่นซ่อนหา
เออมึงเล่นคนเดียวยังไง
ได้
แล้วยังไง
อ่ะ
จะหาแล้วนะจะหาแล้วนะ
โอเคหาเลย
ปุ๊บไม่หาไม่เจอเดินอยู่งั้น
ไปเห็นกระจกปุ๊บ
ตกใจ
โอ๊ยหาคำตอบไม่ได้นะคะเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาเป็นคนตอบให้เราดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อหยางธนงคมภาสกรนะครับผมเป็นเจ้าของสถาบัน Inside Out Academy ครับผมเป็นสถาบันอบรมแล้วก็สอนน้องๆ ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเกี่ยวกับ เรื่องของ mental skills ทักษะการคิดการบริหารจัดการอารมณ์แล้วก็การตั้งเป้าหมายครับผมเป็น mental coach หรือว่าที่ปรึกษาด้านสภาพจิตใจให้กับนักกีฬาถ้าเกิดว่าถามผมข้อดีข้อเสียข้อเสียเนี่ยจริงๆมันก็อยู่ในข้อดีนะตัวเด็กๆเองอาจจะมองไม่เห็นแต่คือปัญหามันคือปัญหาของผู้ใหญ่แหละในการที่เรามองด้านดีหรืออยากจะให้เด็กคนนี้โตมาเป็นแบบไหนเนี่ยเรามองดีหมดแหละแต่คือความดีที่เรามองมันต่างกันไงพอต่างกันปุ๊บเราเทไปให้คนคนเดียวใช่ไหมเด็กเขาก็จะวิ่งเข้าหาคนที่เอาใจเขาและเอาตามเขามากที่สุดมีลูกคนเดียวเราก็เหมือนว่าเราจะสามารถโฟกัสตัวของลูกคนนั้นของเราอ่ะคนเดียวได้เต็มๆผมไม่ได้มองความเหงาเป็นข้อเสียเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมก็เจอและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่มีพี่น้องต่อให้คุณมีพี่น้องเยอะนะคุณยังรู้สึกเหงาเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจำนวนอ่ะผมคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับความเหงาแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีลูกคนเดียวแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาอาจจะขาดหายไปแน่ๆมันก็คือเพื่อนตั้งแต่วัยเด็กที่แบบเติบโตมาด้วยกันแต่ตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่มีเวลาแล้วก็สามารถอยู่กับเขาเล่นกับเขาเป็นเพื่อนของเขาได้ตรงนี้มันก็จะสามารถทดแทนได้นะคือการมีพี่น้องก็ในทางเดียวกันของตรงกันข้ามกับคนที่มีคนเดียวเขาก็ดูเหมือนว่าเขามีเพื่อนถูกไหมแล้วเขาก็แบบโตมาโดยที่อาจจะไม่เหงาแต่ก็ไม่เสมอไปที่พอมีพี่น้องเราจะไม่รู้สึกเหงานะต่อให้พ่อแม่สอนลูกไม่ให้เปรียบเทียบกันไม่ให้แข่งกันให้ช่วยเหลือกันแต่ความคิดมันสนนะผมมันมักจะชอบเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับพี่น้องอยู่เรื่อยเลยอาจจะมองเป็นข้อเสียแต่มันก็ยังสามารถดูแลแล้วจัดการได้แล้วข้อดีของมันก็คือพี่สามารถเรียนรู้ผ่านน้องน้องสามารถเรียนรู้ผ่านพี่แล้วก็จะมีแบบเพื่อนที่คอยแบบเติบโตไปด้วยกันอันนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อดีคือถ้าถามผมอะพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันผมคิดว่าจริงในบางจังหวะสมมุติว่าเรามีลูกหลายคนผู้ใหญ่อย่างเราจะรักลูกคนที่เขาเชื่อฟังเรามากกว่าแต่คนไหนที่แบบไม่เชื่อฟังทำสวนทางอย่างเงี้ยวิธีการที่เราคุยกับเขามันก็จะอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีนะแต่มันเป็นแค่ความรู้สึกและอารมณ์ของเราที่เราโมโหเราหงุดหงิดเราโกรธมันเลยทำให้เราพูดแบบนั้นออกไปแต่ถ้าเกิดจะถามว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันหรือว่ารักคนไหนมากกว่าน้อยกว่าผมว่าจริงๆแล้วอะรักก็คือรักอะผมความคาดหวังของพ่อแม่เป็นสิ่งที่ดีนะแต่แน่นอนว่าความคาดหวังจะกลายเป็นศัตรูทันทีถ้ามันขัดแย้งต่อความคาดหวังของเราถ้าพูดถึงเรื่องเพศการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ยอมรับได้มันเป็นการเปลี่ยนความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่ไปแนะนำน้องๆว่าค่อยๆมี transition ในการเปลี่ยนส่วนเรื่องของการยอมรับยังไงเนี่ยผมคงไม่มีสูตรให้กับคุณหรอกแต่คุณลองกลับมาถามตัวเองดูก่อนว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณต้องการอะไรในตัวลูกคุณผมไม่ได้บอกให้คุณยอมแต่ผมกำลังบอกให้คุณสู้ต่างหากสิ่งที่คุณจะต้องสู้ไม่ใช่ลูกคุณนะหรือสิ่งที่ลูกคุณต้องการนะแต่สิ่งที่คุณต้องสู้คือความคาดหวังและความรู้สึกของคุณแล้วคุณต้องชนะมันให้ได้เพื่อลูกของคุณนะผมเรื่องของการมีลูกคนเดียวหรือว่าการมีลูกหลายคนหรือว่ามีพี่น้องสำหรับตัวผมเองผมมองว่าทุกอย่างดีนะ ผมต้องการให้ทุกคนที่เป็นลูกคนเดียว และทุกๆคนที่มีพี่น้องอ่ะได้มองเห็นถึงประโยชน์ในสิ่งที่ตัวเองกำลังเป็นและกำลังทำอยู่ ผมไม่ต้องการจะมาบอกว่าแบบไหนดีกว่าหรือแบบไหนแย่กว่า แต่ผมอยากจะให้ทุกคนพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น เราไม่จำเป็นต้องดีกว่าใครหรือเหนือกว่าใคร ปัญหาของลูกคนเดียวที่ใครๆบอก มันก็อยู่ในปัญหาของลูกหลายคน ปัญหาของลูกหลายๆคนก็อยู่ในปัญหาของลูกคนเดียวก็มีมากมาย เพราะฉะนั้นผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ความตั้งใจที่อยากจะให้ทุกคนมองเห็นสิ่งที่ตัวเองเป็นน่ะดีนะครับผม
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณหยางนะคะพี่หยางนะคะ ก็อย่างที่เขาบอกไปว่าจะเป็น
ตุ๊ดเป็นแต๋วก็แล้วแต่ จบ
เป็น
คือจริงๆอ่ะมันมันมันขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวเนอะอย่างอย่างอย่างครอบครัวตัวบอเนี่ยก็คือโชคดีที่แบบ
ใช่แล้วแต่
ครอบครัวเขามีความอบอุ่นใช่
แต่จริงๆก็ไม่ได้อบอุ่นนะ
ใช่เรามาทำให้อบอุ่นกันเอง
อ๋อเหรอ
จริงๆเอาจริงๆเหมือนเขาบอกว่าคนเราไม่สามารถแบบเลือกครอบครัวได้ ซึ่งครอบครัวเราเหมือนกันนะ เราไม่สามารถเลือกครอบครัวได้ แต่พวกเราอ่ะสามารถสร้างครอบครัวของพวกเราเองได้
โอ้
พูดดีมากเลย
ใช่แล้วก็อย่างฝั่งเราก็อยากจะมีคำคมบอกว่า ถึงแม้ว่าลูกคนเดียวจะไม่มีเพื่อนคุยแต่เราสามารถคุยคนเดียวได้ คุยคนเดียวได้
จริงจริงจริง
เออไม่เพราะว่าอย่างอย่างอย่างฝั่งนี้ก็อย่างที่บอกเนาะเพราะว่ามาสนิทกันก็มาบางคนก็มาสนิทกันตอนโตใช่ป่ะ
ใช่ มาสร้างกันตอนโต คือตอนเด็กๆอ่ะก็ครอบครัวไม่ได้แบบ
ไม่ได้อบอุ่น
เพราะพ่อก็เสียตั้งแต่เด็กเราก็ต้องมาดิ้นรนหากันเองจนโตขึ้นแล้วเราก็เหมือนแบบรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็นั่นแหละ support กัน
ก็วันนี้ก็เป็นใครมีพี่น้องนะคะ ก็รักพี่น้องเนาะใครเป็นลูกคนเดียวก็ไม่ต้องน้อยใจไปหาเพื่อนหาฝูงแล้วก็อย่างที่ครอบครัวนี้บอกไปว่ามีอะไรปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ปรึกษาเพื่อนปรึกษาอะไรได้ แต่ว่าถ้าปรึกษาไม่ได้ก็
คุยคนเดียวคุยคนเดียว
อ่าวันนี้ขอบคุณนะคะแกงครอบครัว ขอบคุณนะคะอ่าวันนี้
วันนี้นะคะโต้วาเทยและโคตรคูลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปเราใหม่ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าก่อนที่ลากันไปวันนี้มันมีคำคำคมครอบครัวพุทธสุภาษิตภาษาบาลี
โปตนังการานุโรมะโยกะโรหัง
แปลว่า
การเป็นกระหังถ้าบินสูงการเป็นกระหังถ้าบินสูง จะลงไม่ได้แล้วติดเสาไฟแรงสูง
ขอบคุณค่ะ